ถ้าจะถามว่าคนไทยเป็นเพราะนิสัยหรือเปล่า ผมว่าไม่น่าใช่ เพราะอย่างที่ดรประวิตรพูดถึงสัญชาตญาณเด็กที่จะ เริ่มปลูกฝังการอ่านอะไรเนี่ย ไม่ว่าเด็กไทยหรือเด็กชาติไหนๆในโลกเนี่ย ก็จะตื่นเต้นกับการ เล่นอ่านนิทาน การทำกิจกรรมอะไรที่ส่งเสริมการอ่านทั้งหลายแหล่เนี่ย เป็นเหมือนกันหมดทุกเด็กทั้งโลกเป็นเหมือนกัน เด็กไทยก็เป็นอย่างนั้น แต่พอโตโตขึ้นมา เริ่มโตขึ้นมาพฤติกรรมการอ่านกับถดถอยลงถดถอยลงแต่ประเทศอื่นเขาไม่ถดถอยเนี่ย ผมว่าเราคงต้องตั้งคำถามว่ามันเกิดขึ้นในขั้นตอนไหนเรามีความบกพร่องผิดพลาดตรงจุดไหนที่ทำให้ พฤติกรรมการอ่านของเด็กไทยที่เติบโตขึ้นไปเนี่ยค่อยๆถดถอยหายไปหายไป แม้ปัจจุบันเนี่ย สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยอาจจะมีส่วนที่ทำให้คนไทยอ่านหนังสือมากขึ้นเอ่อไม่ใช่แค่อ่านหนังสืออ่านมากขึ้น แต่ว่า จากพฤติกรรมทักษะในการอ่านที่ไม่ค่อยดีมาเนี่ยก็จะเกิดเรื่องของปัญหาการใช้ภาษาที่ผิดพลาดอ่านแล้วต้องมานั่งตีความเขียนภูเขาคนอ่านเป็นเข้าใจเป็นทะเลอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็อย่างนั้นเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยผม ที่อาจารย์ประวิตรพูดมาเนี่ยตรงใจผมที่สุดเลยก็คือ มันต้องเริ่มที่ครอบครัวนะฮะ ครอบครัวเนี่ยคือโรงเรียนจะจัดกิจกรรมเนี่ยผมว่ามองเป็นเรื่องเสริมแต่การอ่านเนี่ยมันต้องปลูกฝังมันต้องเริ่มมาจากในบ้านการอ่านจะจากนั้นได้มันก็เริ่มจากสิ่งที่ชอบนะฮะแล้วแล้วมันส่งผลยังไงก็คือเรามันก็ได้แรงบันดาลใจเยอะแยะเลย จากที่อ่านตอนตอนประมาณสิบขวบเนี่ย ทุกวันนี้ ผมชอบเรื่องการเดินป่าก็เพราะผมได้แรงบันดาลใจมาจากเพชรพระอุมาเนี่ยแหละ ผมชอบเรื่อง เรื่องเรื่องปืนก็จากเพชรพระอุมา เรื่องไสยศาสตร์เรื่องสิ่งมหัศจรรย์เหนือธรรมชาติก็ได้จากเพชรพระอุมาเหมือนกัน แล้วพอพอเราได้อ่านเพชรพระอุมา ทุกสามวันจะต้องอ่านให้ได้สามเล่ม มานั่งนึกตอนนี้โอ้โหเราเป็นเด็กนี่อ่านต้องเล่มหนาๆวันละเล่มเลยนะเนี่ย แล้วตอนนั้นก็มาทีโอ้โหกี่ตอนกี่ตอนเนี่ยอ่านกันจนแบบว่าเป็นสิบสิบตอน พอหลังจากนั้นแล้วก็รู้สึกสนุกสนานก็จะต้องการอ่านก็พอโตมาก็ขวนขวายหาหนังสืออ่านได้เอง แต่ว่าก็คงจะด้วยกำลังของเด็กก็คงได้แค่นิตยสารตอนนั้นผมก็จะมีตอนเด็กๆผมจะได้ผมจะซื้อทุกอาทิตย์เลยซื้อตังค่าตังค่าขนมได้วันละห้าบาทเนี่ยผมสะสมไว้ซื้ออาทิตย์ละครั้งซื้อทีวีโชว์เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ดาราจีนเล่มละหกบาทเนี่ยผมก็จะจะ มันเป็นความพยายามของเด็กที่แบบว่าในสิ่งที่เราชอบ แต่หนังสือเรียนเราก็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 เรียนไป นะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าเพราะอะไรครอบครัวถึงจะทำส่งเสริมตรงนี้ได้ผมว่าก็คือต้องทำให้หนังสือ เข้ามาอยู่ในบ้านได้แต่ปัญหาปัจจุบันก็คือถ้าในมุมมองผมนะผมก็ยังพูดจะไปที่ไหนว่าหนังสือในบ้านเรามันแพงจริง